เฮ้ย คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหมเรากำลัง
取り残されてしまうような平日の昼前、光遮り落とした折れた傘伝いしたたる滅びゆく世界の中で選び取ったやり直せないことを引きずり出せよ正体にもして水の泡となる前に。
เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ part 2เราโดน เงาแทงเนาะ เป็นภาพจำแทงเรา อันนี้คือ ตัวเองเหรอ
Look at you.
ดูแกสิ
Who are you?
แกเป็นใครวะ
You failed. Your father gave you everything.
แกผิดพลาด พ่อให้แกทุกอย่าง
And now you have nothing.
ตอนนี้แกเสียไปทุกอย่าง
Everyone you care about,
ทุกคนที่แกเป็นห่วง
everyone you love,
ทุกคน ที่แกรัก
has turned their back on you.
มันหักหลังแก
How does it feel?
รู้สึกยังไงล่ะ โอ้ยมันคือเราใช่ไหม
My heart.
หัวใจของฉัน 3 จุดครับ
You can't change the past.
ถ้าแกไม่สามารถเปลี่ยน
But what
อดีตได้
would you do if you had another chance?
แล้วถ้าจะทำอะไรถ้าเกิดมีโอกาสอีกล่ะเวอร์จิล
Cat, you're still alive.
แคท เธอยังรอด
Was useful.
Useful.
แคทมีประโยชน์แต่
Saved my life.
มีประโยชน์ เธอช่วยชีวิตฉัน
Stay out of this!
เวอร์จิลได้โปรด ออกไปซะ โอเค ถ้าย้อนเวลาได้ล่ะ จะทำอะไรกันนะ เราจะเป็นฮีโร่หรือว่าเป็น villain ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อะไรอะ
Cat?
แคท
No, Virgil, stay back!
ไม่เวอร์จิล ลงไป ตัวอะไรวะน่า มันมีจริงนึกว่ามีในภาพ เวอร์จิลช่วยด้วยได้โปรด ทำไงดีวะ
Cat!
แคท
I'm coming!
เราไป สุดท้ายก็เลือกช่วยฮะ เรามันหล่ออยู่แล้ว อะไรอะ Angel Mode F flare อะไรอ่ะ ability acquire มันคืออะไรอ่ะ Action Auto Mode Quick Strike Enemy ก็คือเราจะได้ สะสมแต้มเรื่อยๆ ถูกไหม ลอง ยังไม่ได้ยังไม่ได้น่าจะต้องไอ้นี่ก่อน การต่อสู้มันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ต่อคอมโบเท่าไหร่ ช้าไหมทุกคนว่ามันช้าไหม ผมว่ากันแล้ว <laughs> คุณสู้แบบเนิบๆอะ โคตรเป็นการโดนฟันครั้งแรก เอ๊ะ โอ้ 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 มันทำอย่างนี้นี่เอง อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณตัวเอง อ๋อ นี่คือ Angel Mode ที่มันว่า สินะ เฮ้ย ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ก็สนุกอยู่ เฮ้ย คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหม เรากำลังตกลงมาโดยที่เราไม่เป็นไรไหม บอกแล้วเราเป็นนางฟ้า นี่เราสามารถลัดแมปไปได้เลย ผมขอดูก่อน มีที่สุดไหม ถ้าไม่มีผมกดรีแล้ว ไม่มีจริงด้วยครับ โอเค โอเค ได้เริ่มใหม่ ขอบคุณมาก ถ้าได้ฟันใหม่นะ มา ตัวอะไรวะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เมื่อ game บั๊กเฉย ไอ้ จู่ๆก็บั๊กทุกคน ฮึบ กำลังงงอยู่เมื่อกี้อยู่เลย เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่รู้ตรงไม่รู้ตัวเลยนะ อุ้ยมันก็ Angel Mode อ๋อแสดงมันให้กด Q เลย มันมีแต่แรกอยู่แล้ว ไม่รู้ว่า แต่ผมบังเอิญกดนะเนี่ย โอเคมาแล้วเด้อ Portal as a อะไรอะต้องทำอะไรอะ ถูกไหม อะไรพี่เมียงจะหมดแล้วเนาะ นอกจากน้องจะเลทแล้วพี่บินไม่ได้ เฮ้ยไอ้ ผมเกลียดมากเลยไอ้แมปที่มีตกๆแบบนี้ ไม่ได้ตายเพราะบอลด้วย จะทำให้มัน มีเส้นมีขอบทำไมวะ โอเคไปละ กด R R ไปได้เลยเหรอ เจ๋งจัดเท่มาก อะไรอ่ะ โอ้มีให้อัพครับ ที่เห็นนะตรงนี้ โอเคทางยาวๆไกลครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอัพอะไรบ้าง1 2 3ปึ๊บ โอเคผมไปเจออะไรน่าสนใจเยอะเลยแต่ผมไปอัพอันนี้มาก่อน อะไรแบบนี้ นะครับ เพราะว่ามันเป็น signature เนาะตัวนี้มันต้องชาร์จตีอยู่แล้ว ก็คือเป็นพี่ชายที่ ทำแบบกระโดดมาทำไมทำไมไม่สร้างมาริโอไปเลยวะ อะ ให้ไปเล่นมาริโอเลยไหมอย่างนี้ นี่ <laughs> มีอีกแล้วยังเพิ่งบ่นไปเมื่อกี้เอง โอเค น่าจะถึงแล้วมั้ง เฮ้ยแคทฉันมาว่ะ นี่อย่างแรง เนี่ยมันเรียนนี้ด้วย แรงเหรอ ตกได้ปะเออ คือตกลงไปได้ปะ คือตัวมันทำอย่างนี้ <laughs> ได้ทุกภาคเลยนะเนี่ย สแปมมิ่งคิว มันไม่แรงอ่ะ เดี๋ยวผมอัพ Perfect Slice มาน่าจะเท่กว่า มันดูเบาไหม มันดูไม่รุนแรงอะเนาะปกติมันเป็นลูกกลมๆไม่ชินเลย อุ้ยเกือบลืมกด evasion มันกันอะไรแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่เหมือนน้องชาย โอ้ โอ้ เท่มาก คอมโบต่างๆมันก็เท่เลย ผมว่าอะไรแบบนี้ ขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้ไปก็ได้ กอดพระเจ้าเวอร์จิลอยู่ไหน โอเคไปก็ได้ไปก็ได้ หลุมนี้มันหลุมที่น้องชายเคยมาปะวะ มาแล้ว เดี๋ยวแคทข้ามประตูไปได้ไง ทางนี้ พอแคทมันข้ามประตูไปได้อยู่แล้ว โอ้โหแล้วหาเรื่องจัดเพราะมันไปแล้ว มันไปแล้วเราทำไง ยังไปไม่ได้ด้วย อีกตัวหนึ่งไปไหนข้ามแล้ว ไง มานี่เนาะ โคตรเกลียดเลยไอ้แมปที่มันมีตกแล้วมันมีเยอะด้วยไอ้หมอเนี้ย ไม่เคยโดนตัวนี้ตีเลยนะทุกคน โดนหรือเปล่าเคยโดนแล้วหรือเปล่า นี่ไงโดนแล้ว ก็คือนี่ผมสู้แบบเงียบๆนี่ก็คือมัน ตัวมัน ค่อนข้างแบบเนี้ย <laughs> เรื่อยๆแบบโอ้ย โดนฟันเรื่อยๆเรื่อยๆไป แต่ก็ตาย หมายถึงเราเนี่ย เฮ้ยขึ้นไปไม่ได้ด้วย ตกอีกแล้วกู เฮ้ยไม่คนไปเอง เริ่มโดนตีบ่อยขึ้นแล้วตอนนี้ ไปแล้ว อ้า ออกไปนะ โอ้โหแล้ว มึงไปได้ไงมึงไปได้ยังไงก่อนนะครับ คุณไปได้ไงครับคุณแคทเธอรีนยัน โอ้ยได้เลือด โอ้ย ผมค่อนข้างขัดใจนะเนี่ย มันมาจากไหนก่อน คือ ฮึบ โอเคน่าจะถึงแล้วมั้ง ใช่ไหม เนื้อคงไม่ใช่ทางนก ใครเป็นคนคุมแมปวะ ฮึบ ย่อ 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 ที่จริงเล่นแอเรียลมันจะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะดูหลากหลายกว่า มันจะดูแบบทำอะไรได้เยอะกว่าแต่ผมชอบเคลียร์เร็วๆจบๆเร็วๆง่ายกว่า เขาลืมไปเลยไม่มีนี่ ง่ายดี ท่าต่างๆมัน ก็อาจจะสมความเป็น เวอร์จิลอะสุขุมนุ่มลึก คือขนอง โห เพราะมันโดนดาบแล้วมันเปลี่ยนสี ถ้ารอบนี้ได้เอสนะผมว่ารอบที่แล้วนี่ดีกว่า พาเวทอะไรก่อน โอเคตัวใหญ่อยู่ เมื่อไหร่จะถึงตัวใหญ่เนี่ย โอเค โอ้โห โอ้โหอันนี้ก็แรงนะผมว่าอัพอันนี้นำดีไหม โดดปลาเนี่ยเฮ้ยเก็บดาบโคตรเท่เลยผมว่าไป ฮึบ เวอร์จิล
Cat!
แคท โอ้ แล้วมัน จับมาเพื่อโยน คืออะไรมันฆ่าเหรอ อะไรวะ
Cat!
แคท
Are you okay?
โอเคไหม
I'm fine.
ฉันสบายดี
But you're
<laughs> แต่แกตายแล้ว
dead.
อะไรมึงเนี่ย
It's funny you had to die to understand humanity.
ตลกดีนะ
I rescued you from demons, remember?
ฉันช่วยเธอจาก ปีศาจจำได้ไหม
I gave you a home, a reason to live.
ให้บ้านแล้วก็
No, you used me and you betrayed me.
ให้เหตุผลใน การใช้ชีวิต ไม่แกใช้ฉันแล้วก็ ทรยศ ฉัน
Everything you hate me for, it had to be done.
Really?
จริงเหรอ
You deceived us, Virgil. Me
อะไร
and your brother.
อะไรเอ่ย
Dante. Now that's a real man.
<laughs> ดันเต้นั่นแหละผู้ชายตัวจริงแกมัน
You're weak. Almost pitiful. You'll never be half the man he is.
อ่อนแอแล้วก็น่าสงสาร นายไม่ได้ครึ่งของเขาเลย โอเค ขอบใจมาก แต่ว่าโอ้ เอ็งเป็นใคร สิงสู่เหรอ อะไรอ่ะก็คือนี่คือหนึ่งของเศษเสี้ยวเราเหรอหรือว่าไง อุ้ย ได้ตาแดงมาครับ โอเค นี่ผมว่าน่าจะเป็นร่างปีศาจของเวอร์จิลละ <laughs> ก็ไม่น่าจะมี part เยอะนะ เพราะว่าผมดูๆแล้วมันไม่น่าจะมีเนื้อเรื่องเยอะเหมือนกัน นี่ครับ ก็ part นี้ก็จบโดยที่ว่าเราตามแคทที่อยู่ใน จิตใจเราแล้วกัน เพราะว่าแคทตัวจริงก็อยู่บนโลกจริงละ เราอยู่ในโลกปีศาจเราตายรอบหนึ่ง เราตายอะไรทุกคน อ๋อ เรากดรีครั้งแรกนี่ไง ใช่ไหมที่มัน bug อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคน สู้ๆด้วยนะฮะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไง ทำงานหนักแค่ไหน หรือว่าเหนื่อยแค่ไหนก็สู้ไปด้วยกันนะครับ ทำต่อไป แล้วก็ สักวันมันจะดีมากๆสำหรับเรานะครับ วันนี้เก่งแล้วทุกคน เจอกันนะครับ บาย
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything.